สวัสดีครับ เจอเซลล์เสมแล้วก็เซลล์ปุกกี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ที่อีซูซุอึ้งง้วนไต่นครปฐมนะครับ วันนี้ไปชมรถ FC จาก อุบลราชธานีนะครับผมน้องฟิล์มนะครับผมไว้ใจให้เราดูแลนะฮะอยู่คนละภาคเลยนะ เราอยู่นครปฐมน้องฟิล์มอยู่อุบลราชธานีนะฮะ รถแต่งเสร็จแล้วครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ย 1.9 เกรด Z นะครับเซลล์ปุกกี้
ใช่ค่ะ
ราคาคันนี้เท่าไหร่ครับ
882,000 บาทค่ะ
882,000 บาทนะฮะ ลูกค้าดูต้นแบบมาจากช่องของเรานะฮะเพจของเรานะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูคันสีขาวมาแต่ง step นี้เลย ลูกค้าอยากได้แบบนี้
ใช่
ลูกค้า request มาเลยแล้วก็จัดให้นะฮะ มาดูกันว่าน้องฟิล์มให้แต่งอะไรบ้างครับนะฮะคันนี้หน้าเดิมของตัว Z นะฮะก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-LED อยู่แล้วนะฮะกระจังหน้านะฮะกันชนหน้าแบบนี้เลย นะฮะ ก็พร้อมด้วยไฟตัดหมอกแบบ LED นะฮะมาให้ครบนะฮะหน้าหล่ออยู่แล้วลูกค้าเน้น clean นะ เน้น clean นะฮะก็ไม่มีชิ้นงานคาร์บอนเลยนะฮะ ความหล่อจะอยู่ที่ล้อแล้วก็ทรงนะฮะ ล้อของคันนี้เป็น
ล้อ V Series
ใช่ครับ V Series ข้างดำนะฮะ ข้างดำแบบนี้นะ ปกติตัวนี้จะมีข้างดำกับข้างเงานะตัวนี้ ของไม่มีนะฮะก็เลยต้องจัดเป็นข้างดำนะฮะ
ของหายากค่ะช่วงนี้
ใช่ครับผม ก็เป็นล้อ 8.5 4 วงนะครับ ล้อ 5 รูนะครับ ของ D2 นะฮะรัดยางแลนเซล 265 40 18 ทั้ง 4 เส้นนะครับ คันนี้แปลงดุมจาก 6 รูเป็น 5 รูนะครับ โดยพี่เม่นโซล่าอีกแล้วครับ บ้านแผวนะ ฮะล้อไม่ล้นแน่นอนครับสำหรับล้อตัว 8.5 4 วงนะฮะพร้อมแปลงดุมนะฮะ
ขนาดยางเท่าไหร่คะ
265 40 18ฮะ4เส้นเลยนะฮะ ก็จัดทรงนะฮะอยู่ที่หน้า 2 นิ้วนะครับ
ใช่
หลัง 4 นิ้วครึ่ง
ค่ะ
ข้างหน้าเป็น strut โหลดนะฮะ strut โหลดจะโหลดเท่าไหร่ก็ได้สำหรับหน้านะเพราะเป็น strut ปรับเกลียวนะฮะ ข้างหลังเป็นโช้คนะฮะมีโช้ค Super J แกน 20 มิลปรับ 9 ด้วยฮะสำหรับคู่หลังนะครับ แล้วก็เป็นชุดโหลดของพี่เมนโซล่าเหมือนเดิมครับผม ก็ในชุดก็จะมีก้อนโหลดตัน CNC นะครับมีลิ่มปรับองศานะครับ มีตัวย้ายตำแหน่งโช้ค MSR Titanium เหมือนเดิมครับ เหมือนหลายๆคันนะฮะที่เราจัดร้านพี่เม่น
ใช่
step ของพี่เม่นจะเป็นแบบนี้นะฮะ โช้คต้องขึ้นลงในแนวตรงนะฮะเพราะว่าเราย้ายตำแหน่งโช้คใหม่นะฮะ ก็จะ สวยๆนะฮะใช้งาน ดีแน่นอนนะฮะ สำหรับ ช่วงล่างของพี่เม่นโซล่านะครับผม ข้างหน้าก็จะมีอะแดปเตอร์ปรับมุมล้อด้วยนะครับตัวเล็กๆสีแดงของร้านพี่เม่นนะครับผม ด้านหลังตัว Z นะฮะไฟท้ายเป็น LED แล้วนะฮะถอดกันชนนะฮะลูกค้าเอากลับนะฮะ คันนี้ไม่ได้แลกอะไรนะ ฮะสัญลักษณ์บอกเกรดตัว
ต้องบอกว่า
Z
ของเดิมลูกค้าขอกลับหมดเลย
ใช่ครับผม ด้านหลังตัดขอบกระบะนะฮะมีกระบะ liner แบบตัดขอบนะฮะ ทรง4 นิ้วครึ่งประมาณกี่นิ้วสอดครับ นะเดี๋ยวลองดูนะประมาณ4 สอดนะ4 สอด ประมาณนี้นะ4 สอดหลวมๆหน่อยถ้านิ้วผมนะแต่คนนิ้วใหญ่ๆก็น่าจะประมาณ4 สอดพอดี
แล้วถ้านิ้วเล็กอะคะ
นิ้วเล็กก็แล้วแต่นะ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ สำหรับทรง4 ครึ่งนะฮะก็เหลือช่วงยุบช่วงบรรทุกอีกพอสมควรเลยครับผม ฟิล์มลูกค้าเลือกเป็นฟ้าใสนะฮะแต่ว่าล็อตนี้ต้องบอกว่าเป็น Extra Cool
ใช่
นะฮะปกติจะเป็นไฮคูฟ้าใสนะฮะแต่ว่าก็จะเป็น ความใสของฟิล์มเนี่ยจะใกล้เคียงกันครับแต่ว่าล็อตนี้เนี่ยทางบริษัทเราจะเป็น Extra Cool ให้นะฮะภายในของตัว Z ก็เดิมๆครับข้างในไม่มีอะไรเลยนะ เดิมทั้งหมดครับแผงข้างประตูเย็บหุ้มหนังแล้วนะฮะแป้นนะฮะมี ปุ่มพับกระจกนะครับสำหรับตัวท็อปของตัวเตี้ยนะฮะควบคุมวิทยุควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยนะฮะเบาะหนังคูแม็กสีดำแบบนี้นะฮะ สติกเกอร์ของพี่เมนโซล่านะครับ MSR นะเราไม่ได้ติดให้นะเพราะรถยังไม่ได้ล้าง
ใช่
แล้วเดี๋ยวถ้าติดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันหลุดต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วติด
ต้องบอกว่าก่อนเกือบจะทุกคันเราจะให้ลูกค้าไปติดเอง
ใช่ครับเพราะเราติดเดี๋ยวดูหลุด <laughs> ไม่ใช่นะก็ให้ลูกค้าขึ้นรถไปติดไม่ติดอยู่ที่ลูกค้าเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็คลีนนะฮะสำหรับเกรด Z FC ที่อุบลราชธานีนะครับสวยๆเลยนะฮะสำหรับล้อ V Series นะฮะต้องบอกว่ากำลังฮิตนะฮะ ใครที่อยากได้ล้อตัวนี้ในช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่าหายากมากนะหายากมาก
แต่ลองทักมาคุยกับเราก่อนได้เผื่อเราหาให้ได้
ใช่ครับ เดี๋ยวเราหาสำรองไว้ให้แต่ต้องแจ้งกันก่อนนะฮะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเอารถเลยอาจจะหาไม่ทันนะ ใครที่ตามช่องเสมแล้วก็ปุกกี้อีซูซุอยู่นะครับก็ถ้าสนใจรถก็ติดต่อเข้ามาผ่านช่องทางใต้คลิปเลยนะฮะมี link page link line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะสะดวกอยากติดต่อเสมช่องทางไหนก็ติดต่อเข้ามาครับมีรถสวยๆให้ชมตลอดสำหรับช่องนี้นะฮะเข้ามาดูแล้วอย่าพลาดกดติดตามไว้นะฮะกดติดตามไว้เพื่อจะได้รับชมรถแต่งนะฮะหลายๆรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นกระบะ MU-X หรือว่าแม้กระทั่งตอนเดียวนะฮะที่มีการแต่งนะฮะ เราก็จะเอามารีวิวให้ชมในช่องนี้นะฮะ สนใจรถสอบถามเข้ามาได้ครับเจอกันคลิปหน้าคราวหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ